หมอนทองศรีสะเกษเลยนะคะ มาที่สวนเลยค่ะ ดูค่ะ ดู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  อือหือ ของแท้ ดูคุณแม่ งานอดิเรกหลังเกษียณ
อืม
อืม
เห็นแล้วเห็นแม่ด้วย
ความสุขเล็กๆน้อย
อืม ความสุขเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะภูเขาไฟค่ะ รีวิวอืม
ไปลอง
โอ้โห
แบกเอาวะยาย
ฮะ
แบกเอาวะ
เขาก็สิแบกเอาแล้วก็ก็สิแบกหวีกล้วย
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
สิซื้อกล้วยหอมน้ำเปิ้น
มันไม่มีกลิ่นเหม็นนะแล้วมันก็ หวาน มันละมุนนะแม่นะ มันหวานละมุนใช่ไหมแม่ เขาจะใช้คำว่ายังไงดี อืม
บ้านอยู่ใจ
ๆจ้าย่าย
อืม
บ้าน
อืม
เว้าได้แม่น่ะ
อืม แปลก
ตอนนี้ไม่สะดวกคุยแล้วแหละ
หวาน
มีแขก
อืม อืม
มี ว่าว่าจะคุยไอ้เรื่องไอ้พวกที่มาเมื่อวานน่ะ
อืม อืม
สาวสาวนิดกับสาวอิ๋ว
อืมอร่อยค่ะ
เออก็เลย
อืม
เขาอยากระบายเขาอยากระบาย
เป็นว่า ปีนี้ซื้อทุเรียนหมดไปเป็นหมื่นแล้ว แต่ว่าวันนี้ อร่อยที่สุด
สุกระบอกทุเรียนแล้วไป
สมสมกับที่รอคอยนะคะ สมกับที่ตั้งใจมาด้วย เพราะว่า โมโหว่าซื้อหมดไปตั้งเยอะ
เอาเธอชอบ
มันก็ไม่อร่อย
เธอชอบเน้น
พอมาวันนี้น่ะ พอใจมาก
อ่าลองกินดูค่ะ
อืม
มาแล้วบอก
อื้อหืออร่อยมากๆเลยค่ะ
อย่าง
เคี้ยวก่อนดู เป็นยังไงเนื้อ
เนื้อก็อร่อยหอม
เนื้อเป็นไงคะ
นี่
หวาน
อันนี้ไม่ ไม่ได้พูดหรอกมีแต่ลูกค้าว่าโอ้ยมัน
มันหวานมันอร่อยมาก
อืม
ก็คง
อร่อยละมุนในปาก
แบบนี้แบบ ไม่เสียดายตังค์
พอใจมาถึง
ต่างจากไอ้เก้าร้อย
มาถึงมาถึงต่างจากเก้าร้อยล่าสุด เก้าร้อยหกสิบ วันนี้นะคะ เราก็มาเที่ยวชมสวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นสวนของน้องบูมนะคะ น้องบูมนี่เป็นคุณพยาบาลนะคะ เนี่ยข้างหลังเราเป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่ออดีตข้าราชการตำรวจนะคะ ตอนนี้เกษียณอายุราชการแล้วก็มาทำงานอดิเรก จัดการสวนทุเรียนค่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการเอาทุเรียนลงจากต้นนะคะ
เอาให้ได้ที่ปากกัน
ว่าทำยังไงค่ะ อืม
เอา บ่เห็นวะถือว่านี่
อืม ทุเรียนสวนน้องบูมค่ะ
มามามาสองปุ๊บเด็กมันหัก
โอ้ย ดกมาก
เดี๋ยว จะมันไดผมลงมาได้ได้นี่
อืม
โอ้ยปลายมันหักซื่อ
คนรับเขาไม่มา เขายังมาไม่ถึง
อ๋อ
ก็เลย ตัดรอเขา
อ๋อ
แต่คนที่เขารับคือเขาจะรับคนเดียว
อ๋อ อันนี้คุณพ่อน้องบูมนะคะ เจ้าของสวนค่ะ กำลังเอาทุเรียนลงจากต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีตัดทุเรียนกันนะคะคือเดเลีย
แต่มันหวานหวานมันก็ทั่ว
อ
อ๋อื เฮาซิมเบิ่งบ่นั่น
ม
กินมึงก่อน
อ่า ชิมตัดแล้วก็ต้องเอาลิ้นเลียนะคะ ชิมดูว่ามันหวานหรือเปล่า รับรับซอยมาเออ เอานี่รับค่ะ
พ่อเดี๋ยวหน่อยจะเห็ดเหียเนาะกันเนาะ
อันนี้รับแบบไม่เซียนนะเนี่ยคนเซียนยังไม่มา
เออพ่อบอกอยู่ว่าจะมีคนรับคนเดียว
อ่าเอาคนเดียวเหรออ่ะหน่วยที่สองคือบอเลียป่ะเนี่ย
เบิ่งลูกแรกกันครับ
อ่า
ต้นนึงมันมีหลายรุ่น
วิธีการเวลาตัดเสร็จแล้วก็ต้องเลียดูนะคะความหวานก็โยนลงมาปุ๊บเนี่ยมาตรฐานนะคะ
มันหวาน
ถ้าไม่แก่จริงเนี่ยจะไม่ตัดนะคะ ส่วนนี้รับประกันคุณภาพ
หนูยังดูไม่ค่อยออก
เฮ้ย เบื้องตามันบ่จ้า
ตากับน้ำกับหัวมันครับ
อ๋อ เฮ้ยคุณพ่อถ้ามันอ่อนน้ำมันสีสีจังไหนบอก ลูกเขามาอีกเลยได้คุณพ่อน่ะ
น้ำมัน น้ำมันจะงอ
อ๋ออันนี้มันงอลูกบ่จ้า
น้ำตัวนี้มันสิบ่ดำ ปลายน้ำมันจะดำ
เนี่ยถ้ามันแก่เนี่ยเห็นไหมน้ำมันก็จะงอลงแล้วก็มันก็จะเป็นสีดำๆนะคะ
ครับแล้ว แล้วก็ดูแยกครับ
แยกมันจะตีใช่ไหมคุณพ่อ
แล้วก็ดูดูหนามครับ
เกียแห้งอะไรเขียว
มันจะตีมันจะตีแห้งนะลูกเออ
อืม
นี่นะคะ อ่า หนามดำๆแล้วก็อย่างเงี้ย เอาไว้สองวันก็จะสุกกินได้เลยนะคะ สวนนี้มาตรฐานไม่แก่จะไม่ตัด
ครับถ้าถ้าหากว่าตุ่มมันห่างๆนี่
นี่
ถ้าน้าหนู
เออ
แต่ตุ่มห่างๆนี่เปลือกมันอยากจะหนาแน่นี่
ส่วนใหญ่
เออ
แบบนี้ แต่ถ้า
ใช่เพราะว่า
อ่า
ทีๆอย่างนี้เปลือก
พ่อค้า
อ่าลูกนี้
จะบาง
เขาจะเอาอีกราคาหนึ่ง
นี่ หนามทีที
อาจจะร้อยกว่าบาท
แสดงว่าเปลือกบางนะคะเปลือกบาง
ก็ตัด ก็จะตัดไป
ถ้าหนามห่างๆ
เสี่ยงบางทีก็เสี่ยง
หนามห่างๆเหมือนลูกนี้เนี่ย
ถามว่าได้แก่ไหมมันก็ได้
แสดงว่าเปลือกหนา
ปีที่แล้วว่าอำเภออยู่ตรงเนี้ยเขตนู้นเนี่ย
พี่พี่พี่ต้องพี่ก็ได้
มีศรีรัตน์ตรงนู้นค่ะ นี่มันอยู่ตรงแยกตรงนี้เลย
เรา อ๋อ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เขาจะชอบมาเช็คอินตรงนี้แต่ก่อนมันมีป้าย
อืม
นั่งนั่งรี
อืม อืม
อ๋อ นู่นอยู่สวนมันไปยากมากอยู่ฝั่งกันทะลักอยู่ตรง
อืม
เออมันมันก็คน
ฐานค่ะ ตัดทุเรียนที่แก่แต่จัดนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงตัดนะคะ แต่ถ้าสวนอื่นเราก็ไม่รับประกันเขาอาจจะตัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราไปกินแล้วมันก็จะไม่อร่อย สวนนี้เรากินแล้ว อื้อหือ สุดยอดอร่อยนะคะ มาตรฐาน ปีนี้ตั้งแต่กินทุเรียนมาซื้อหมดเป็นหมื่น เพิ่งมาได้กินทุเรียนอร่อยวันนี้ ที่สวนนี้เลยนะคะ
แต่ไม่คิด
เออ เออเออเออเราสิไทยเราจะเอาเดินอ่ะปึ๊บเราสิเลียนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับดีๆกันเดียว
อ่าวิธีการรับคนเดียวนะคะ เอ้ย เออลูกลูกดู อ้า
ว้าว
ว
พ่อสุดยอด
อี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 คุณ
สร้างเกิน มันประมาณของฉันหรอมั้ง
อ้าว สวยเก๋ นอกจากสวนนี้จะมีทุเรียนแล้วนะคะ ก็ยังมีการปลูกมังคุดแล้วก็มะไฟผลไม้อื่นๆแทรกด้วยนะคะ มีกาแฟด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูมังคุดสวนนี้ก็สวยค่ะ
เอาตัวนี้มันเลยหัวหน้า
ตามมาค่ะ สวนมังคุด
เอาก็นี่ไงลูกลองกองไม่เห็นเลย
กองด้วยนะคะ
ลองกองสูงสูงน่ารัก
โอ้โห ลองกองพี่น้อง
ยังบ่สุก
โอ้ พริกไทยหลายต้นนะคะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ
นั่นก็มังคุด
เยอะนะคะ นู่นพริกไทยสองต้นนู้น
แต่ว่ามาช่วงนี้ไม่มีมะยงชิด
อันนี้
ได้แล้วบ่
เอาไหมล่ะคะเหมาต้น
ได้
อ่า <laughs> อันนี้ต้นสตอนะคะ
ละสองหมื่น
สตอที่นี่ก็รสชาติดีนะคะ ส่วนมากแล้วแม่ค้าจากมุกดาหารก็จะมาเหมา
ไม่ไม่ไม่
มาเหมาซื้อทั้งต้นเลยนะคะ
ออกเรื่อย
รับซื้อสตอกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ไม่ออกเรื่อย
คุณแม่ขายส่งกิโลละหนึ่งร้อยบาท ส่วนแม่ค้าก็อาจจะไปขาย กิโลละแพงกว่านั้น
ร้อยห้าสิบ
เต็มเลยยังไม่แก่ กาแฟยังไม่แก่นะคะ เป็นสวนทุเรียนเก่าของน้องบูมนะคะ มีประมาณเจ็ดสิบต้นค่ะ แต่ตอนนี้ของน้องบูมก็ขยาย ขยายสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสวนทุเรียนใหม่ของน้องบูมว่าเป็นยังไงนะคะ ตรงนั้นมีสองร้อยสามสิบต้น ค่ะตอนนี้เราก็มาถึง สวนใหม่ของคุณแม่น้องบูมแล้วนะคะ นี่คุณแม่น้องบูมค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนนะคะ อ่าซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูตอนนี้เกษียณอายุแล้วสี่ปี คุณแม่ก็มาทำสวนทุเรียนเป็นงานอดิเรกนะคะ ชิวๆค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่น้องบูมอธิบายนะคะ ว่าสวนนี้มีทุเรียนกี่ต้น อะไรยังไงนะคะ โอ้โห มาเห็นแล้วก็วินาทีแรกที่ประทับใจก็คือความสวยงามของต้นกล้วยกับต้นทุเรียนค่ะ ปลื้มมากเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะคุณแม่ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ค่ะ
เดินตามมาลูก
ทุเรียนทุเรียนสวนนี้นะคะปลูกได้ ประมาณแปดถึงเก้าเดือนเนี่ยค่ะ
อืม
ลงเพิ่งลงได้
อันนี้แค่เก้าเดือนเองเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
เออ <laughs> ก็วิธีการที่จะปลูก
ไปข้างหน้าลูกไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ทุเรียนให้มันงามนะคะ ก็คือทุเรียนยังไงมันก็ตอนเล็กๆนี่มันมันต้อง โดนแดดเยอะๆไม่ได้
อ
นะคะ
ื
ยายเดิน
ม
ค่ะ
คุณแม่มีทุเรียนกี่ต้นคะนี่
ทุเรียนสวนนี้สองร้อยสามสิบต้นค่ะ
อ๋อเพิ่งได้เก้าเดือนเนาะคุณแม่ คุณแม่คะ อันนี้ก็คือเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง
หมอนทองปลูกในดิน
แต่ว่ามาอยู่บ้านเราเขาเรียกว่าเป็นภูเขาไฟ
เขาเรียก จริงๆถ้าจะเรียกให้ถูกคือทุเรียนหมอนทอง เอ่อดินภูเขาไฟ
อ๋อ ดินภูเขาไฟ สังเกตดูดินนะคะ ดินสวนคุณแม่นี่แดงนะคะ แดงงามดีดูดีมากเลยค่ะ
แดง เวลาฝนตกก็เหนียว
เออ
คือพายุ
อ่าแล้วเรามาดูต้นกล้วยต้นนี้คุณแม่ค่ะ ดูดูดูต้นกล้วยของคุณแม่ มาดูเครือกล้วยสิเนี่ย โอ้โห มันอลังการมากเลยนะคะ ดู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 อ้าวมีทั้งกล้วยหอม มีทั้งกล้วยไม่หอม อันนี้น่าจะเป็นกล้วยหอมแบบเพชรบุรีใช่ไหมแม่
อันนี้ เล็บมือนางแต่มันใหญ่
อุ้ยเล็บมือนางทำไมลูกใหญ่จัง
โอ้โฮ
ที่บ้านหนูก็มีเล็บมือนางแต่มันไม่ได้ใหญ่แบบ
เล็บ
มันงาม
นี้นะคะ
มือนางค่ะ
มันงาม
แล้ว
เออเอาไปดูกล้วยหอมใช่ไหม
ไม่ใช่หอม
โอ้ย อันหักมันนะมันเป็น
โอ้โห
โอ้ย ปีกล้วย
อืม
ตัดเอาเลยค่ะ
ตัดตัดเขา
ให้กรอบตัดให้
โอ้ โห
นี่กล้วยหอมจ้ะ
อื้อฮือ
กล้วยหอมทองค่ะ ยังไม่แก่
อืมยังไม่แก่เนาะ โอ้โห อลังการมากเลยคุณแม่
กล้วยกล้วยน้ำว้า
ดูกล้วยน้ำว้าอันนี้กล้วยน้ำว้าหรือเปล่าคะแม่
อันนี้
อ่า โอ้ ที่นี่เอกี่ไร่คะนี่
แปดไร่กว่าแปดไร่กว่า
ตรงนี้นะแปดไร่ อืมแล้วเรานี่ปลูกห่างประมาณกี่เมตรคะคุณแม่ระยะห่าง
แปดคูณแปดค่ะ
แปดคูณแปดนะคะ คุณพ่อไม่ใช่สี่นะคะ
สี่ทีค่ะ
แปดคูณแปดเด้อ
แปดคูณแปดแปดคูณเก้าเก้าคูณเก้าก็แล้วแต่นะคะ
อื
แต่ห้ามเกินสิบคูณสิบ
ม อืมจะเปลืองเนื้อที่เฉยๆเนาะ
ค่ะ จ้ะ
อืม
พอดีว่าพ่อค้าเขามาตัดไปเมื่อวันนั้นเองกล้วยไข่ก็เลยไม่มีกล้วยไข่จะให้ดู
โอ้ อ๋อ กล้วยไข่ไม่มี
ลูกใหญ่มาก
เดือนนะกรอบไม่ใช่อะไรนะลูก มันใหญ่มาก เออ
อืม อู้พายุวันนั้นน่ากลัวมาก แม่อยู่นั่นแหละดีแต่ลูกชายมาด้วยไม่งั้นคงนั่งร้องไห้ น่ากลัวมากนะ จ้ะเมื่อยแต่ก็ สุก
คักเนาะ
จ้ะ
เอ
ปลูกเล่นๆไปงั้นเก็บมะเขือไปกินหน่อย
อ เออ
ซื้อทุเรียนนะกินทีละกระสอบ
ใหญ่ก็ไป
มัน
แม่ก็เลย
มันดูแลยากมาก และไอ้ที่เห็นรอยปูนแดงๆนั่นฝังเข็ม
อันนี้เป็นบรรยากาศว่าวันนี้มี มีคนมาชมสวนน้องบูมเยอะมากนะคะ เพราะว่าสวนนี้เขามีชื่อเรื่องทุเรียนรสชาติดี สวนคุณพ่อแก่นวงศาค่ะ อันนี้ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะคะ สวนคุณพ่อแก่นวงศาอำเภอรัตนบุรีจังหวัดศรี
แก่นวงศา อำเภอศรีรัตนะ
อำเภอศรีรัตนะครับ
อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นสวนที่อ่าได้รับอะไรนะคุณแม่ ได้รับมาตรฐานนะคะ มีคุณภาพ อันนี้เราตัดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้ตัด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแก่เต็มที่ถึงตัด เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้มาชิมสวนนี้ ก็รับประกันได้ว่ารสชาติสุดยอดค่ะ ใครที่ยังปีนี้ใครที่ยังไม่ได้กินทุเรียนหมอนทองรสชาติดีๆ อร่อยๆ ก็ลองมาที่นี่นะคะ สวนคุณพ่อแก่นวงศาค่ะ